โอ้ตอนนี้เขาเห็นรังหนึ่งแล้วรันแล้วทุกคนน่าสิถืออยู่ทุกคนเห็นแล้วถึกตัวหนึ่งโอ้ตัวใหญ่ลีนี่ทุกคนสบายดีสบายดีสวัสดีพ่เแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับสองหัดเบาเหล่าอีกเก่าอยู่ป่ายอยู่ดงนี่แหละพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมายามกับดักอีกเนาะเพราะวา่ากับเป็นเวลาซองมือแล้วที่ห้องบด้ยามแล้วมื้อนี้เฮาสิมายาม กะยามเตมละเทือกะถึกเนาะพี่น้องถึกโตัวหนึ่งสองตนึ่งแหละแล้วของบริยามซองมือแล้วม้อนีเมื่อวานเนาะของบริยาม,ม,มน,นีมมมนนมม่ดูส่วนอยางคืองเรากำลังกูยางเนาะกูแล้วเมื่อวานจเจ้าสิปิดการซื้อแล้วซื้ออีกเทือนนี้จ้าสิปิดเลยเพราะว่ามันเป็นของบริษัทเนาะของจีนแต่เา้างายราคาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันเนาะ นี่ก็เวลาสามสี่โมงแล้วทุกคนสามสี่โมงแรงนะฮอกจอกะฮอกกะห้ววาก็มาเดย์เดย์ฮอกซิมายามกันนะพยายามกันเลยเที <Okay. S 1> ทุกคนนี่ก็คือทางเฮอปยามกับดักกับดักตัวนี้ตั้งแตะฮอกเห็ดนะทุกคนคือมันจะสามารถยามได้จนกว่ามันสิเพเองเลย มันสามารถใช้เวลาได้ประมาณ1ปีเต็มเนาะกับดักตัวนี้มีแต่ตัวได้เพล้ะกะ็เอาไปแป่งตัวนั้นออกคือมันใส่งานได้ปกติเลยเด็กทุกคนควมันค่อนข้างน่าแนนดีเนาะเอาเ็เน,นะนี่คือภูมิปัญญาของชาวบ้านวิธีชีวิตหลังหนึ่งพันไปแล้วบททีทุกคนโอ้ ตอนนี้เขาเห็นลังหนึ่งแล้วลันแล้วทุกคนน่าสิถึอกอยู่ลันที่สองลังที่สามนะทำอิดนาะบอลนี้ถึกตัวตัวออนถึกตัวตุนนะเนาะถึกตลอดบอลนี้ถึกตัวนกถึกตัวนูเห็นบอกทุกคนมันมีคนนกติดอยู่หันเลยคนสีขาวๆนะตอนนี้มันมันลันตัวหนึ่งแล้วเนาะ าทุกคนเห็นแล้วถึกตัวหนึ่งโอ้ตัวใงาอีลีนี่ทุกคนโอ้น่าจะเ็นหนูไวายนะทุกคนเบิ้งห่างมันบางียบเงยถึกตัวหนึ่งเดี๋ยวทุกคนโอ้อันนี้ก็ยังยังแข็งแห้งดีนะสนคือมันสิลันลงมาใส่หัวมันเลย

โอ้มานนลีทุกคนหากะลังหากะยำซองสามหลังเนาะแกว่ากระถึงละฮอราสยามต่อไปพุ่นเลยจนฮอดทางกลับเลยตอนนี้ฮอก็ฮอสีวางไวนะ้เนาะเอ้าสิไปหาอันนั้นมันก่อนทุกคนตกดีไใส่เนาะโอ้อยู่นี่เดวทุกคนตัวนี้คือโตทีบามันเหตุให้มันรันมา แล้วกับตัวนี้นี่คือกุญแจสําคัญนี่คืออาวุธสําคัญที่ว่ามันจะหให้ไทยตัวนั้นลงมาใส่ตัวนูได้เนาะต้องมีสองอันนี้เฮาสิขออนุญาตวางกับดักใส่เลยโอเคทุกคนตอนนี้เฮาก็ได้วางกับดักขึ้นไม่เป็นทีห้อ,หอยแล้วีหนูห้อยกินโอ้ตัวใหญ่เนาะ แม่มี่ลูกมาอยู่ในของเต่งเดี๋ยวสยามต่อไปเลยทุกคนไปรุนไปเบิงน้ำกันเหนียวยาวเลยแต่ย,ย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนาะกดคอมเมนต์เข้ามาไลน์ทุกคนโอ้บัตรถืบัตรถื คือเอาเชลวางแบบมันบริหางกันแบบประมาณประมาณสองเมตรเนาะหอยชิส่หลังหนึ่งสองเมตรแล้วก็ชิซายลังหนึ่งตอนนี้ตบ,บน้แรงประมาณสามโมงก็เป็นการบริหางกันได้ละตอนเว่นนี้แดดแห้งนะแต่ตอนเช้านี่โคตรหนาวเลยทุกคนตอนเช้าตอนแรงตอนคำน่ำโอ้จนบ่อยากอาบนำ้ำ เมื่อวานเขาขึ้นมาอยฮันโฮเห็นกระหอกตัวนึงมันกินมากไหมทุกคน เขาไปยามก่อนบนนี้ลุดตัวอ้นตัวหนึ่งทุกคนมันถืกแล้วมันลุดเบิรงหม,มดกัดโอ้สุดเท่เบิดเลยเปนกก็นนางชากระหอกเลยสุดยอดแล้วบรรยากาศแบบนี้นะอาบุกเบิดไปทุกคน ขันไปไล่เติมและบุทึกทางการทางยาง อยากสั้นแน่นึงนงน่งนะเพราะว่าบล็ีใส่โทรศัพท์ไทยนี่คือทางยากแบบนี้ต้องสั่นเป็นธรรมดาอยู่แล้ววิดีโอไทยโอ้ยบล็ึกบล็ึตทุกคนเบื้องนี้ผ่านไปบอกหลายๆลาลังแล้วต้องคุณลงมาเนาะประมาณสิบปลายลังเลยทุกคนเครื่องยุนี่เนาะประมาณสนะิบประมาณสิบสามเนาะยังอีกครึ่งหนึ่ง ไม่ถึกเลยดูบุถึกบุถึกทุกคนตวนไปไล่เติบเลยบุถึก มันที่สัตว์มันกามดเนาะทุกคนเห็นนูกห็หอกมันมดแล้วทุกคนเพราะว่าเฮาวางซีฮอดปีแล้วมันถือตลอดเลยมันกามืดไปโอ้บนหันลั่นทุกคนประบุถึกกินจังไดเนาะเป็นบททุกคน ตัวน,น,น,นี้ตกเลยทุกคนตัวนี้ตกเลยแต่ว่าบุึกมันบีลันนธรรมดาคันตัวนี้ตกแล้วมันสิลันเลยเพราะวา่าอันนี้ตกแล้วก็ตัวนี้นะทุกคนมันสิมาดิดกับตัวนี้กับกระตังนี่ล้วมันสิกระเด็นออกแล้วก็กตัวนี้สิลงมาใส่เลยตัวน,นี้ตกแล้วบุตรต้องมียางผิดพลาด าลังสุดท้ายแลย้วทุกคนบูเถิดเลยอ๋อถือแต่ตัวเดียวนะวันนี้เนาะเดี๋ยวนี่กับรังสุดท้ายแล้วรังสุดท้ายแล้วถจะถือแต่ตัวเดียววันนี้นะขิดว่าสิถือสองสามโต้เนาะเสียงหอบปยามสองมือแต่ว่าถือแค่ตัวเดียว เดี๋ยวสิลงไปลุมพุ่นหมหดห่วยแล้วกสิกลับเลยนะกำลังสิเดินทางกลับบ้านทุกคนโอ้ยตึบทางนี้คดรตึบเลยตึบหลี ่อตอนนี้เขาก็ได้เดินทางกลับหอดบอลเขาจอดรถแล้วทุกคนนี่คือทางกลับบ้านของเขาเนานะจอดรถไปหันแล้วก็สิ้ขีเมลอเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะทุกคนถ้าผูใดเบิร์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หลายๆเลยเนาะคอมเมนต์ทักทายกันได้เนาะ มีแต่สามีแลาบายบายทุกคน